ดีตอนเช้าค่ะ หลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จเนาะ ไปกินข้าวบี หลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จวันนี้วันหยุดของเราเราจะทำอะไรบ้างใช่ไหม อันดับแรกเราต้องไปล้างรถก่อน เพราะว่า2-3 วันก่อนอ่ะเหมือนพายุจะเข้า เหมือนพายุจะเข้าแล้วแบบมันเป็นฝนแบบเป็นแค่ฝนปล่อยๆมาเฉยทำให้รถลาย เป็นรอยหมดเลย ก็เลยจะไปล้างรถอ่ะก็จะไปกินข้าวเช้ากัน หลังจากนั้นเราจะไปไหนต่อไปกินวันนี้จะไปหาอินเดียแล้วก็ไปดูบักแข้ง จะไปเบิ้งบักแข้งน้ำนี่ก็คือจากบ้านฟาง ก็คือ นี่ ตึกเห็นตึกสีส้มไหมนะตึกฟางอยู่ ตึกนี้ตึกเยอะๆเนี่ย นี่ แล้วก็ถนน
Traffic from there and all here go in the bridge.
หรอ สะพานนี้เขาเปิดใช้แล้วเขาสร้างทั้งหมด7 ถึง 8 เดือน7 ถึง 8 เดือนเนี่ยเขาเพิ่งเปิด ปลายเดือนกันยาเปิดแล้ว ช่วงกลางเดือนกันยาใช่ไหมที่ฟังถ่ายให้ดู ตอนนี้เรารอกับข้าวสั่ง เนื้อกะหรี่มา แล้วก็ ปาราต้ารอก่อนดูนี่ เดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันนะคะ มาแล้วอาหารของเรานี่ก็สีดำนี่ก็คือถุงมือนะ อันนี้ก็คือเนื้อกะหรี่ ปาราต้า แล้วก็อันนี้ก็อะไรนะบี มัสโลซา นี่ กินข้าวกันค่ะ ฟังหยิบกางเกงยีนมาให้ดูว่า ก่อนหน้านั้นนะฟังเคยใส่กางเกงยีนตัวนี้ได้ แล้วก็กางเกงตัวนี้ได้ แล้วทีนี้พอเข้าหน้าร้อนปุ๊บความขี้เกียจหายไปหมดไม่ออกกำลังกาย แล้วก็ใส่กางเกงยีนตัวนี้ไม่ได้ เมื่อเช้าก็เลยลองดูก่อนเพราะออกกำลังกายมา1 อาทิตย์แล้วก็เลยไปเอากางเกงตัวนี้มาลองใส่อีก แล้วมันรูดซิปได้แล้วอ่ะโอ้ดีใจมากตรงนี้มันแต่มันก็ยังแน่นมันก็ยังแน่นอยู่ เวลาเรากินข้าวมันก็จะแน่น ปัญหาของฟังที่มีก็คือเป็นคนไหล่กว้าง แล้วก็แขนใหญ่ หน้าท้อง ขานี้ก็ยังพอออกได้ ตอนนี้ก็ลงมาก็มัน firm เยอะ firm เยอะมาก ตอนนี้ก็คือ กลับจะมามีวินัยตัวเองจริงจังแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันเข้าหน้าหนาวใส่เราใส่เสื้อผ้าน่ารักน่ารักไม่ได้ <laughs> เมื่อกี้ไปข้างนอกได้รองเท้ามาคู่หนึ่งแล้วก็โบผูกผมเดี๋ยวเราไปดูกันไปดูรองเท้าสวยไหม ดู detail ของเขา ดูสายนี่ โบผูกผม แล้วก็ได้สีแดงมาด้วย สีแดง แล้วก็ สองตัวได้มาสองตัว ฟังขอบคุณนะคะที่พี่ที่เข้ามาชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเราจะได้เจอกันในครั้งต่อไป บ๊ายบาย